อ่ะต่อนะคะ พอดีเห็น <coughs> เท่าที่ได้ข้อมูลมาคนบางคนเขาใช้โซเชียลเก่งก็เลยพยายามฝึกใช้อยู่นะคะ ทีนี้ มาตรา 4ที่ว่าเกี่ยวข้องกับนะคะความที่ <laughs> คนทำคลิปตอนนี้นะคะเดือดร้อน นะคะ มันคืออะไรศักดิ์ศรีเรานี่สุดๆห้องน้ำห้องอะไรไปหมดห้องนอนเนี่ยโอ้โหคือแพร่ว่อน แล้วเขาก็พยายามให้คนมาดูเข้าไว้อย่างเงี้ย ทำเสียงเล็กเสียงน้อยให้คนแบบว่า ไม่เท่าทันไม่ได้ตั้งสติแล้วก็เข้ามาดูจิตใจปล่อยไหลฟุ้งซ่านไปวันๆนะคะที่ว่าใช้ภาษาง่ายๆว่าถูกกระจกเนี่ยเอาแอปมาทะลวงสมอง มันเป็นการเคารพความเป็นมนุษย์ของเราตรงไหนไม่ว่าเราจะเข้าใจใช่ไหมคะไม่ว่าจะมีการมาทำไม่ดี หรือไม่คนคนหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ทำมาหากินประกอบอาชีพสุจริตเสียภาษีไป อย่างเงี้ยให้เอาแอปมาทะลวงสมอง30กว่าเดือนมันคืออะไร สิทธิ์ของเรานี่สิทธิ์เหนือร่างกายนี่โดนละเมิดสุดๆนะคะเอาแอปมาจี้ลำไส้บ้างจี้คอจี้หลังจี้บ่าจี้ไหล่คืองงทุกวันนี้ยังงงใจว่าแบบมันจะถูกกฎหมายได้ยังไงก็เรามีสิทธิ์นั่งอยู่เรามีสิทธิ์ยืนอยู่แล้วก็ให้คนเอาแอปมาเกาะมาทะลวงเข้ามาให้เจ็บให้ปวดหลับอยู่ก็เอาแอปมาจี้เข้ามาในเนื้อสมองจนตื่นอะไรเงี้ยนะคะ เสรีภาพไปไหนไม่มีนะคะโดนแอปส่งถ่ายล่ามเอาไว้ที่สมองมันคืออะไรมันเป็นระบบที่แบบพูดง่ายๆบ้ามากนะคะแล้ว พอตัวเองโดนส่องนะก็ โวยวายทำตัวแบบไม่แฮปปี้พอหลอกคนอื่นมาลุมเราเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แล้วมันเป็นความเสมอภาคตรงไหนเพราะนั้นอย่างเงี้ยที่เราเห็นนะคะอย่าง คนที่ทำคลิปอยู่นะจุดเนี้ยเราเดือดร้อนเพราะนั้นเนี่ยสิทธิ์ของเราเสรีภาพของเราศักดิ์ศรีของเราเนี่ยจริงๆต้องได้รับการคุ้มครองนะคะเท่าที่เข้าใจก็คนที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะรวมทั้งพลเมืองดีเนี่ยก็พยายามจะช่วยๆกันอยู่ นะคะเพราะว่าถ้าดูตามเนี่ย การที่ว่ามาตรา4ยังเกิดตรงที่ว่ายังถูกเขาเรียกอะไรดียังถูกละเมิดอะพูดง่ายๆศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เสรีภาพเรายังโดนกระทำอยู่เนี่ยแสดงว่าถ้าตีความย้อนขึ้นมามาตรา3นะคะ รัฐสภาหน่วยงานของรัฐซึ่งก็รวมไปถึงรัฐบาลด้วยคณะรัฐมนตรีอะไรพวกเนี้ยนะคะแสดงว่ายังไม่ได้ทำหน้าที่ให้เรียบร้อยนะคะจึงเกิดความแบบไม่ผาสุกเราเดือดร้อนแอปยังทะลวงสมองนะคะอันนี้เราก็ต้องมาช่วยๆกันเป็นพลเมืองดีนะคะควบคุมคนไม่ดีไม่ให้เขาก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ แล้วอย่างเงี้ยนี่อันนี้วรรคเด็ดเลยค่ะแล้วรัฐธรรมนูญมาตรา3วรรค2บรรทัดเนี้ยนะคะเขาใช้คำว่าวรรคเนาะ หลักนิติธรรมเราก็ต้องว่าได้ตามหลักกฎหมายคนคนหนึ่งนอนของเขาอยู่ดีๆเงี้ยคนอื่นมีสิทธิ์เอาแอปมาทะลวงสมองได้ยังไง แล้วเราโดนมา30กว่าเดือนมันคืออะไร มันใช่หน้าที่ไหมอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นหลักเบสิกมากภาษาไทยเรายังใช้เลยว่าฉันอยู่ของฉันดีๆเธอมีสิทธิ์อะไรเอาแอปมาทะลวงสมองฉันอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะถ้าเราเป็นประชาชนคนทำมาหากินไม่ใช่ว่าเป็นเหมือน คนเลวบางคนไม่ได้พูดชื่อนะคะที่แบบ พลเมืองดีต้องจับตาดูไว้ต้องเอาแอปไปเกาะเอาไว้เนี่ยเผื่อว่าแบบ ยังทำอะไรไม่ดีไม่เลิกอย่างเงี้ยพลเมืองดีก็ต้องช่วยๆกันนะคะอันนี้เล่าให้ฟังคำว่าพลเมืองดีเนี่ยในบางสถานการณ์ที่เคยพูดเอาไว้นะคะที่ผู้ทำคลิปเนี่ยเคยพูดเอาไว้เช่นสมมติว่าเราเห็น คนรุม ผู้หญิงรุมข่มขืนอย่างเงี้ย พลเมืองดีผ่านมาก็ต้องเขาก็เข้าไปช่วย ในบางสถานการณ์บางทีมันก็จำเป็นต้องถึงขนาด จัดการกับผู้กระทำความผิดเช่นสมมติมีกระเป๋าอยู่เงี้ย ก็ฟาดผู้กระทำความผิดไม่งั้นกลายเป็นข่มขืนผู้หญิงจนเสียชีวิตทำยังไง เพราะนั้นหน้าที่พลเมืองดีมันไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราก็แบบ ฉันไม่ยุ่งดีกว่าปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นโดนลุมไปเรื่อยๆนั่นแหละเอาก็โทรมลุมโทรมโดนลุมโทรมอย่างนี้มันไม่ได้พลเมืองดีมากันหลายคนช่วยได้ก็ควรจะต้องช่วยนะคะเท่าที่เข้าใจโดยหลักการพอเห็นว่ากระทำผิดอยู่ต่อหน้าต่อตาโทรเรียกตำรวจบางทีมันก็ช้าไป อย่างเงี้ยพลเมืองดีก็อาจจะเข้าไปช่วยกันแบบว่า จับคนที่ทำไม่ดีอยู่คนที่กำลังรุมข่มขืนอยู่รุมทำไม่ดี นะคะพลเมืองดีก็อาจจะเข้าไปเอากระเป๋าที่ถือมาอยู่เนี่ยฟาดนะคะพวกโจรที่รุมข่มขืนอยู่เนี่ยจะมาฟ้องพลเมืองดีทีหลังมันทำไม่ได้ บอกว่าเอ้าฉันข่มขืนของผู้หญิงคนนึงรุมกันอยู่ดีๆเธอจะมาขวางทำไมเสียอารมณ์หมดฉันพอใจจะข่มขืนมีอะไรไหมอย่างเงี้ยอันนี้มันฟังไม่ขึ้นนะคะอย่างประโยคเด็ดที่คนคนนั้นเขาชอบพูดนี่บอกว่าบุคคลย่อมเสียสิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิ์ตนเองเมื่อละเมิดสิทธิ์ผู้อื่นเพราะฉะนั้นการที่ว่ากลุ่มผู้ชาย ละเมิดสิทธิ์เหนือร่างกายของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ เข้าไปฉุดกระชากจะรุมข่มขืนอย่างเงี้ยอ้าวพลเมืองดีก็เข้าไปจัดการได้นะคะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสถานการณ์แบบนี้ถ้าแบบ ไม่สนใจเอาก็กลายเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งก็ถูกย่ำยีศักดิ์ศรีอาจจะถึงขนาดถูกฆ่าทิ้งเลยก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังนะคะโอเคค่ะก่อนที่คลิปจะยาวเกินไปถ้าตรงไหนตีความผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ